มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาล้างจานอีกเนาะจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดชุดก่อนนี่มันใช้เบิดไปแล้วเนาะ ก็บ่ทันได้เบิดดีดอก แต่ว่ามันก็ได้ใช้โดนอยู่ นี่จ้า ส่วนผสมทั้งเบิดของการเฮ็ดน้ำยาล้างจานเนาะจ้า อันนี้สีกลิ่น อันนี้สี แล้วก็อันนี้น้ำ น้ำก็สิอยู่ประมาณบ่ถึง 10 ลิตรดอกจ้า คันเราต้องการความเข้มข้นเราก็กะเอา เราก็เทส่วนผสมลงไป แล้วก็คนให้มันละลายเนาะจ้ะ หว่างหั้นลืมเปิดกล้อง ผสม แล้วก็คน คน คนให้มันเข้าเนื้อเนาะจ้ะ คน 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 แล้วก็เราคนส่วนผสมทั้งเบิดใส่แล้ว เราก็ใส่สีเนาะจ้ะ แล้วก็แต่งกลิ่นใส่สีแต่งกลิ่นจ้ะ อันสุดท้าย คือจบขั้นตอนเนาะจ้ะ แล้วก็สิเอาให้เก็บไว้ค้างคืนเนาะจ้ะ ให้มันเซ็ตโตกันดีเนาะ มื้ออื่นเช้าสิพามาเบิ่งใหม่เด้อว่ามันสิ ความเข้มข้นนี่มันสิเป็นจั่งใดจ้ะ นี่แหละจ้า ของใช้ในครัวเรือนเนาะ น้ำยาล้างจานจ้ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอมัน เซ็ตโต